สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Gift นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องผักสวนครัวรั้วกินได้ เมื่อวานนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและชนิดของผักสวนครัวไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหม ผักสวนครัวก็เป็นผักที่เราสามารถทานได้ทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นรากดอกใบผล และก็ปลูกไว้ตามบ้านใช่ไหมคะ ปลูกไว้ทานได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีหลากหลายชนิดเลย เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าผักสวนครัวนั้นน่ะมีประโยชน์ยังไง หลายๆคนก็บอก มาคิดออกแล้วหนูรู้ว่ามันกินแล้วมีประโยชน์ กินแล้วร่างกายแข็งแรงใช่ไหม เดี๋ยววันนี้คุณครู Gift จะมาสรุปเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ของผักสวนครัวให้เด็กๆได้รู้กันดีไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของผักสวนครัวกันเลยค่ะ ประโยชน์ข้อที่1นะคะของผักสวนครัวก็คือเหมือนที่เด็กๆตอบเลยนะคะ ใช้เป็นอาหารรับประทานได้ง่ายเลย ไม่ว่าจะทานสดๆเลย เช่นแตงกวากะหล่ำ หรือนำไปปรุงก่อนทับรับประทานอาหาร เช่นผักกาดคะน้า พริกกระเทียม อะไรพวกนี้เนาะ และผักสวนครัวเนี่ยนะคะ ก็จะมีสารอาหารที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยนะ ต่อไปนะคะ ผักสวนครัวนั่นน่ะ นอกจากเราปลูกทานเองได้ดีแล้วนะ เราปลูกทานเองแบบเนี้ย ผักจะปลอดสารพิษด้วยนะคะ เป็นประโยชน์กับร่างกายเราเลย เราจะไม่ได้รับสารพิษโดยตรงเลยนะ ต่อไปนะคะ ผักสวนครัวที่เราปลูกนั่นน่ะ ส่วนใหญ่เป็นผักที่เป็นสมุนไพรเพื่อใช้รักษาโรคต่างๆ นำมาเป็นตัวยาสมุนไพร เช่น หอมกระเทียม ขิง สะระแหน่ ตะไคร้ ผักพวกนี้สามารถช่วยเป็นยาได้เลยนะคะ แล้วก็ เมื่อเราปลูกไว้ทานเองแล้วอะ เราสามารถนำไปแบ่งปันเพื่อนบ้านได้เมื่อมีผักเยอะๆ และเมื่อมันมีเยอะมากเราก็สามารถนำไปขายเพื่อเป็นรายได้ของครอบครัวได้ด้วยนะ ได้เงินมาด้วยแหละ ต่อไปนะคะ ผักสวนครัวนั่นน่ะมันมีประโยชน์อีกนะ ในระหว่างที่เราปลูกผักเนี่ย มันจะเป็นการช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงโดยไม่รู้ตัวเลย เป็นยังไงล่ะ ก็ตอนที่เด็กๆนำพลั่วนำช้อนปลูกส้อมปลูกไปพรวนดิน เก็บผักปลูกผักรดน้ำต้นไม้ทุกวันเดินไปเดินมากับแปลงผัก นั่นน่ะมันก็คือการออกกำลังกายเลย เด็กๆก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวเลย บางคนนะคะ สวนผักอยู่หลังบ้านนู่นเลย ก็เดินเดินเดินออกกำลังกายไปรดน้ำพรวนดินดูแลผักสวนครัว เนี่ยแหละก็กลายเป็นการออกกำลังกายได้ประโยชน์ไปทางอ้อมเลยนะคะ แล้วก็ผักสวนครัวเนี่ย ก็จะเป็นการประโยชน์ของมันก็คือ เด็กๆสามารถใช้เวลาว่างไปกับครอบครัวทำกิจกรรมดีๆในการปลูกผักนะมีกิจกรรมร่วมกันเนาะ แล้วก็ผักสวนครัวเนี่ยจะช่วยสร้างบรรยากาศภายในบ้านของเราให้สดชื่นได้ ต้นไม้ต้นผักเหล่านี้มันจะเป็นต้นพืชพันธุ์สีเขียวใช่ไหมทำให้ดูสดชื่นบ้านชุ่มชื้นบ้านน่าอยู่มีผักสีเขียวให้ได้ทานให้ได้กิน และสุดท้ายนะคะเราสามารถปลูกผักเป็นรั้วบ้านได้ด้วย ยังไงอะก็ผักต้นผักนะคะ อย่างเช่นเราจะปลูกล้อมรอบเป็นรั้วบ้าน เราก็จะปลูก พวกกระถิน ต้นชะอม ต้นตำลึง ต้นมะระ เป็นแนวขอบรั้วบ้าน ซึ่งก็เป็นที่มาของคำว่าผักสวนครัวรั้วกินได้นั่นเอง เห็นไหมล่ะคะว่าประโยชน์ของผักสวนครัวนั้นมีมากมายหลากหลายเลย เด็กๆนะคะ ถ้าอยากได้ประโยชน์จากผักสวนครัวเหล่านี้ ลองไปปลูกผักที่บ้านดู บ้านใครมีผักแล้ว เด็กๆก็ไปดูแล เด็กๆก็จะได้รับประโยชน์ ในการรับประทานผักดูแลผักที่บ้านของตัวเองได้เลยนะคะ วันนี้ประโยชน์ของผักสวนครัวก็ เรียนรู้มาครบแล้ว เรามาค่อยมาพบกันในหัวข้อใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ